เรามาดูโจทย์ข้อที่ 15 กันต่อเลยนะครับ ในข้อสอบ9วิชาสามัญฟิสิกส์ปี 61 นะครับเขาบอกว่าประจุใน C2 นะครับมีขนาดเป็นกี่เท่าของ C1 โอเคไหมครับ C2 เป็นกี่เท่าของ C1 ถ้าเราดูในวงจรนะครับ เมื่อ นี่ครับกระแสนะครับไหลมาก็คือประจุเคลื่อนที่นะครับ เมื่อประจุเคลื่อนที่นะครับ แล้วชาร์จจนกระทั่ง C1 กับ C2 นะครับเต็ม เมื่อเต็มแล้วนะครับ กระแสจะไม่ไหลผ่านตัวนี้นะครับ เราตัดตรงนี้ทิ้งได้เลยไม่ต้องนำมาคิด โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราตัดไปได้เลย นะครับ ไม่ต้องนำมาคิด เราก็จะได้วงจรลักษณะว่าเหมือนเป็นวงจรใหม่นะครับโอเคไหมเหมือนเป็นวงจรใหม่ โดยถ้าเราสังเกตตรงจุดร่วมนะครับ เราจะพบว่า ขณะที่กระแสไฟฟ้าวิ่งมานะครับ หรือว่าประจุวิ่งมานะครับ เมื่อเราตัดตัวนี้ตัว R ตรงนี้ทิ้งไปแล้วนะครับ ณ ตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหม เหมือนกับยกไอ้ตัวนี้นะครับ ขึ้นไป ผมให้ขั้วก็ได้นะครับ ว่าให้ตำแหน่งนี้นะครับ ให้เป็น x นะครับ ให้เป็น y อันนี้ให้เป็น z ก็ได้ แล้วก็อันนี้ให้เป็น ขอแก้หน่อยแล้วกันนะครับ เป็นอันนี้ดีกว่า เป็น A แล้วกันนะครับ ตรงนี้ A ให้ตรงนี้เป็น B นะครับ ตรงนี้ C แล้วก็ให้จุดร่วมตรงนี้เป็นจุด D แสดงว่า AB ถือว่าเป็นอะไรครับ จุดร่วมเดียวกันเนาะ AB ถือว่าเป็นจุดร่วมเดียวกันโอเคไหมครับ เมื่อ AB เป็นจุดร่วมเดียวกันนะครับ ยก A กับ B ไปแสดงว่าตรงนี้คือ A กับอะไรครับ B โอเคไหมตรงนี้คือ AB แสดงว่า AB ตรงนี้คืออะไรครับ C แสดงว่าขณะที่พุ่งมาตรงนี้ครับ เป็น C อะไรครับ ตรงนี้ก็เป็น C2 โอเคไหม ผมวาดให้ใหม่เนาะ เป็น C2 แล้วตำแหน่งนี้ครับที่ออกเห็นไหมครับ IAB นะครับ แยกเป็น2ทางคือไป R กับไป C เพราะฉะนั้นณตำแหน่งนี้ผมวาดได้เป็น ออกมานี่นะครับ เป็นอะไรครับ R1 โอเคไหม แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ออกมาจากตรงนี้เนี่ยครับ เป็น C1 นี่ครับ เห็นไหม แล้วก็ณตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ วาดอย่างนี้ แสดงว่าจุดนี้ครับ ตรงนี้คือจุด D แล้วตำแหน่งนี้เป็น R อะไรครับ R2 โอเคเนาะ แสดงว่าถ้าเกิดชาร์จจนเต็มแล้วนะครับ ถ้าชาร์จจนเต็มแล้ว ตรงนี้เปรียบเสมือนนะครับ ผมให้เป็น epsilon แล้วกัน โอเคป่ะ เราก็มาดู จากอะไรครับ Q ถูกไหมครับ Q อะไรล่ะครับ Q2 ก็ต้องเท่ากับ C2 นะครับ คูณ V ที่ค่อมนั้นคืออะไรครับ ค่อม AB ก็เป็น V เอ้ย ค่อม AC นะครับ ก็เป็น VAC โอเคไหม แต่ถ้าเป็น Q1 นะครับ ก็ต้องเป็น C1 นะครับ ค่อม C1 คืออะไรครับ ก็คือ V A อะไรครับ AD โอเคไหม VAD แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ IVAC เนี่ยครับ VAC เนี่ย ถ้าพิจารณาจะเท่ากับ I ที่ไหลผ่าน คูณด้วย R อะไรครับ R1 บวกด้วย R2 ในขณะที่ V อะไรครับ VAD นะครับ มีค่าเท่ากับ I ที่ไหลผ่านนะครับ คูณด้วย R1 แต่เนื่องจากในวงจรด้านหลังนะครับ เป็นวงจรที่มีกระแสไฟฟ้าเท่ากัน เพราะเป็นวงจรอนุกรม เมื่อเราเอาค่า I เอาค่า V ทั้ง2ตัวเนี่ยครับไปแทนในสมการ เราจะได้เป็น Q2 นะครับ เท่ากับ C2 แล้วก็วงเล็บ I แล้วก็คูณด้วย R1 บวก R2 นะครับ ในขณะที่ Q1 มีค่าเท่ากับ C1 นะครับ แล้วก็คูณด้วย I แล้วก็คูณด้วย R1 เขาถามว่า เป็นกี่เท่าก็คือจับมันหารกันนะครับ ผมก็เอาสมการ 1 กับ 2 หารกันเนี่ย ก็เป็น Q2 หาร Q1 ผมก็จะตัด I ทิ้ง โอเคไหม ถ้าหารกันแล้วผมจะตัด I ทิ้ง เนี่ยครับ เขียนไปก่อนเนาะ ผมก็จะได้เป็นอะไรครับ C2 ส่วน C1 นะครับ วงเล็บ R1 บวกด้วยอะไรครับ R2 ส่วนด้วยอะไรครับ R1 โอเคไหม แล้วก็จัดรูปนะครับ ก็จะกลายเป็น C2 ส่วน C1 นะครับ วงเล็บ 1 บวกด้วย R2 ส่วนด้วย R1 นะครับ เราก็จะตอบข้อที่ 4 นั่นเอง